หลายร้อยถุง แจกไม่ทัน แล้วบางครั้งเราก็ยังไม่กล้าแจก เพราะว่ากลัวของในถุงนั้นจะหมดอายุ ก็เลยเอามาลื้อ
ใจของท่าน นะคะคือน้องเอ็มนี่แหละค่ะ มาช่วยนะคะมาช่วย ทำงานให้กับบ้านเมือง น้องเอ็มเป็นคนที่มีการศึกษาสูงได้รับการดูแลอย่างดีแต่ที่สำคัญที่สุดคือหัวใจค่ะ มีหัวใจที่อยากจะช่วยพี่น้องประชาชน อย่างนี้ขอฝากชาวเมืองเก่าขอเป็นสสสักคนหนึ่งได้บ่ค่ะได้บ่ค่ะ ได้บ่ค่ะ ได้บ่ค่ะได้บ่ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะคนคุณภาพ ที่จะเป็นตัวแทนพี่น้องไปผลักดันทุกนโยบายที่เราจะทำให้พี่น้องชาวอีสานชาวขอนแก่นอยู่ดีมีสุขได้ นโยบายดีแต่คนไม่มีคนทำไม่มีมือ ไปบ่ได้เลยค่ะ ชอบป่ะค่ะบำนาญประชาชน 3,000 บาทชอบป่ะค่ะ ชอบนายกอุ้ยป่ะค่ะรักไหมค่ะ รัก นายก ชอบบำนาญประชาชนและยังอีกนโยบายที่จะทำให้พี่น้องหายจนหมดหนี้มีรายได้ทั้งปีต้องนี่แหละค่ะฝากน้องสาวคนนี้ไว้ด้วยให้เป็นลูกสาวในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเลยเด้อ ได้บ่ ได้บ่ ได้บ่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เวลา ปลื้มใจนะแม่นะ ไปร้องเนอะต้องซื้อให้น้องเอ็ม 100% นะ 1,000,000% 1,000,000% จ้า ไปติดหน้าบ้านเลยเด้อ ติดหน้าบ้านเลยเด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปยามเด้อ นะบ้านน้องเอ็มเนาะบ้านน้องเอ็มเนาะจะเป็นตัวแทนนะจะเป็นตัวแทนเด้อ นะฝากน้องเอ็มนะ มีใครไม่กี่คนหรอกค่ะที่คิดถึงหัวอกหัวใจชาวนาแบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกตบมือแรงๆให้ท่านนายกด้วยค่ะ และพวกเราไทยสร้างไทยนะคะสุดารัตน์ตอนนี้มาตั้งพรรคไทยสร้างไทยเราก็จะต่อยอดจากนายก ไปให้พี่น้องเนี่ยมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้น และเพิ่มขึ้นไม่พอต้องราคาดีด้วย ต้องราคาดีด้วย ข้าวมันต้องราคาดีไม่งั้นยิ่งทำยิ่งจนยิ่งทำยิ่งเจ๊งแม่นบอกค่ะ ดังนั้นตอนนี้เรามีวิธีการที่จะช่วยทำให้พี่น้องได้ราคาข้าวไม่ต่ำกว่า 15,000 บาทนะอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะตรงนี้มีผู้สูงอายุเลยพูดสักหน่อยหนึ่ง วันนี้ ยังไม่ทันรวยนะพ่อเนาะ แต่แก่ก่อน แม่นบอกแก่ก่อนรวย ลำบากบ่ ลำบาก ไทยสร้างไทยเรานะคะเราเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ ที่ทำงานมาทั้งชีวิตเลี้ยงดูครอบครัวช่วยสังคมมาแต่พอแก่แล้วเงินก็บ่มี แล้วก็ ทำมาหากินทำนายิ่งทำก็ยิ่งจนแม่นบอก ต้องไปขอเงินลูกหลานก็สงสารลูกหลาน เพราะว่าลูกหลานก็ต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวเขา วันนี้ไทยสร้างไทยประกาศนโยบายค่ะพี่น้อง นะพ่อแม่ทุกคนที่ ถึงอายุเกษียณอายุการทำงานแล้วผู้สูงอายุทุกคนจะได้เงินบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาท ไม่ใช่เบี้ยยังชีพ เบี้ยยังชีพนั้นเราไม่มีศักดิ์ศรีไปคอยแบมือขอตังเขา แต่เราก็ทำงานรับใช้ครอบครัวรับใช้สังคมมาเหมือนกับข้าราชการ ข้าราชการเป็นตัวอย่างที่ดีท่านได้เบี้ยบำนาญนะดังนั้นประชาชนที่ทำงานมาอย่างหนักก็เอาอย่างนะคะ ไทยสร้างไทยจึงประกาศนโยบายแรกเลยบำนาญประชาชนสำหรับผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 บาท นะคะ แล้วถ้ายังมีแห้งอยู่ก็ไปช่วยในหมู่บ้านถ้ามีแห้งอยู่แม่นบ่ค่ะมีแห้งมีกำลังเราจะได้ใช้ ความรู้ของเราใช้ประสบการณ์ของเราช่วยลูกช่วยหลานเรา และถ้าเราได้ 3,000 บาทเราพอกินมันอาจจะไม่เหลือแต่มันก็ยังพอกินเรายังมีข้าวมีเขามี จับปลาในน้ำได้ปลูกผักปลูกพืชกินได้แม่นบอกค่ะ 3,000 บาทก็ยังอยู่ได้ยังมีศักดิ์ศรีแม่นบอก7 หน่วยตอนนี้ หมอหน่อยก็ทำไปแล้ว